ใครที่กำลังตามหารถตู้หน้ายาวเกียร์ออโต้ปี 2020 เบาะหนัง VIP 3 แถว สภาพสวยๆแป๊บจัดมาให้แล้วสภาพพร้อมวิ่งงานจัดไฟแนนซ์ป้ายขาวป้ายฟ้าป้ายเหลืองได้ ที่สำคัญออกรถเดือนนี้มาพร้อมกับโปรขับฟรียาวไปอีก 90 วัน สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้ก็มาเจอแป๊บอีกแล้วนะคะ เสรีไทยรถสวยจังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้แป๊บจัดรถตู้หน้ายาวเข้าใหม่มาให้อีกหนึ่งคันนะคะ เป็นเกียร์ออโต้เบาะหนัง VIP 3 แถวได้ปี 2020 กับ Toyota Commuter เครื่อง 2.8 GL คันนี้นะ สภาพสวยใช้งานได้ง่าย ใครที่อยากจะได้รถเดือนนี้นะคะ เดือนนี้แป๊บมีโปรโมชั่นเด็ดๆ โดนๆ มาให้อีกเพียบเลยนะคะ เดือนมีนานี้ต้องมีรถมาจัดคันนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวตามมาชมสภาพตัวรถทั้งภายนอกและภายในในคลิปนี้กันเลยจ้า และนี่คือเจ้ารถตู้ที่แป๊บจะพามาชมวันนี้นะคะ เป็นตัวหน้ายาวลูกค้าจ๋าได้เกียร์ออโต้ปีใหม่ด้วยปี 2020 กับค่างวดอยู่เพียงแค่ 20,000 นิดๆเท่านั้นนะคะ ด้านในเป็นเบาะหนัง VIP 3 แถวสภาพสวยๆ เป็นเกียร์ออโต้ใช้งานได้ง่าย เดี๋ยวก่อนอื่นแป๊บพามาชมรายละเอียดรอบๆคันทั้งภายนอกและภายในในคลิปนี้กันก่อนเลยสำหรับตัวนี้นะคะ น้องเป็นกระจังหน้าแบบโครเมียม มาพร้อมกับโลโก้อยู่จุดกลางของตัวรถสภาพด้านหน้า ตัวน้องคือยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ ลูกค้าจ๋าน้องเพิ่งเข้ามา ไฟหน้าฮาโลเจน สภาพสวยๆนะคะ กรอบไฟหน้าไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าว และไม่มีคราบเหลืองนะคะ นี่ ในส่วนของตัวไฟตัดหมอกคู่หน้าก็มีมาให้พร้อม ตัวนี้เป็นตัวหน้ายาวนะคะ สภาพสวยๆ ได้ในส่วนของตัวสีเทาใหม่นะคะ ลูกค้าจ๋า ตัวรถไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม ไม่มีตัดต่อ ไม่มีกรอไมล์ที่สำคัญไม่มีรถติดแก๊สด้วยนะคะ รูปโฉมเปลี่ยนใหม่จากเครื่อง 3.0 นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.8 นะคะเดี๋ยวแป๊บให้ชมในส่วนของรายละเอียดด้านข้างของตัวรถกันบ้าง ตัวนี้ได้ในส่วนของตัวล้อกระทะเดิมโรงงาน แต่แป๊บเปลี่ยนยางมาให้ใหม่ทั้ง 4 เส้นเลยค่ะ ลูกค้าจ๋า ในส่วนของตัวล้อต้องบอกเลยว่าสภาพตัวล้อสวยเดิมตัวนี้นะคะ ก็จะเปลี่ยนในส่วนของตัวขอบยางมาใหม่นะคะ 235/65 R16 ถ้าเป็นตัวเก่าจะเป็นขอบยาง 15 นะคะ ตัวนี้ได้ยางปีใหม่มาให้ทั้ง 4 เส้น สภาพกรอบด้านข้างสวยๆ ไม่มีร่องรอยการเบียดฟุตบาทมาแต่อย่างใด ตัวน้องยังไม่ได้ทำความสะอาดวันนี้แป๊บก็พามารีวิวให้ชมกันแบบชัดๆกันไปเลยจ้ะลูกค้าจ๋า ในส่วนของตัวกระจกมองข้างตัวนี้นะคะ ก็จะมีรูปทรงที่แตกต่างจากตัวก่อนหน้านี้ เช่นเดียวกันจะมีความใหญ่นะคะ กว่ารุ่นก่อนหน้านี้ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วก็ตัดด้วยสีดำแล้วก็มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาให้ด้วยนะคะ กระจกเดิมๆสวยๆเลยค่ะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้นะคะจะมีความสูงความยาวกว่าตัวก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ เปลี่ยนทั้งรูปโฉมภายนอกภายในดีไซน์ใหม่หมดเลย ตัวนี้นะคะกระจกคล้ายๆกับตัว My Jetty ด้วยนะคะ ตัวนี้เบ้ามือจับสีเดียวกับตัวรถกระจกนะคะ สวยเดิมจากศูนย์โตโยต้าเดี๋ยวแป๊บให้ดูความเดิมของตัวรถนะ ตัวนี้ได้กุญแจรีโมทมาให้ เดี๋ยวเราเปิดชมด้านในของตัวรถกันนิดนึงนะคะ สภาพตัวรถต้องขอบอกเลยว่าสภาพเดิมๆนะคะน็อตสวยเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยแกะมาแต่อย่างใดเดี๋ยวแป๊บให้ชมรายละเอียดตัวเม็ดอาร์คกันนิดนึงนะคะ ตัวนี้ เม็ดอาร์คกลมสวย เรียงรายทุกจุดไปเลยนะคะ ฝั่งบานซ้าย ภายในก็จะเป็นเบาะหนังเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านในนะคะ ตัวนี้ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาด ตัวน็อตสวยเดิมลูกค้าจ๋าแค่ล้างทำความสะอาดเล็กๆน้อยๆก็สามารถจอดขายได้เลย ในส่วนของตัวกระจกนะคะ ด้านข้างก็ปรับด้วยไฟฟ้า มีม่านบังแดดมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ สภาพสวยเดิมลูกค้าจ๋าเม็ดอาร์คกลมสวยเดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดด้านในนะคะ ของตัวรถกันบ้าง นี่ด้านในของตัวน้องนะคะ ยังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรเลย แต่ด้านในต้องขอบอกเลยว่าสวยงามมากๆ เป็นเบาะหนัง VIP นะคะ ขนาดใหญ่เป็นโซฟาแบบนั่งได้สบายนะคะ ดูผ่อนคลายมากๆ ในส่วนของตัวพนักพิงวางแขนก็มีมาให้ทุกตำแหน่ง และมีเข็มขัดนิรภัยมาให้พร้อมด้วย ในส่วนของตัวค้อนกระจกก็มีทั้งฝั่งด้านหลังและก็ด้านหน้ามาให้เรียบร้อยนะคะ ตัวม่านบังแดดมีมาให้ทุกที่นั่งเลย ด้านบนตัวฝ้าด้านบนต่างๆนะคะ ก็ยังคงสภาพสวยงามตัวไฟช่องแอร์ต่างๆ ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้ก็จะมีคอนโทรลด้านหน้ามาให้ด้วยนะคะหรือว่าเป็นเคาน์เตอร์ด้านหน้า ตรงนี้สามารถวางของนะคะเก็บสัมภาระต่างๆได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกระเป๋าเดินทางนะคะ ด้านล่างนะคะ ตรงไฟตรงนี้ก็จะมีเลย ไฟบันไดขึ้นลงมีมาให้พร้อมนะคะ ตัวบันไดสภาพสวยงาม ตัวน็อตกันอีกนิดนึงนะคะ ลูกค้าจ๋าด้านข้าง ตรงแผงประตูขอบตรงนี้ เม็ดอาร์คกลมสวย สติกเกอร์มีมาให้ครบนะคะ ด้านบนก็เช่นเดียวกัน เดี๋ยวแป๊บให้ชมรายละเอียดนะคะ เม็ดอาร์คกลมสวยไล่เรียงลงมาเลยนะคะ ประตูบานเลื่อนเดิมๆลูกค้าจ๋าไม่มีรอยถอดรอยเปลี่ยนหรือว่ารอยแกะมาแต่อย่างใดนะคะ ตัวน็อตสวยเดิมมากๆ ใครที่สนใจคันนี้นะคะ ตัวน้องเพิ่งเข้ามาใหม่เลยลูกค้า ตัวนี้ได้กระจกเดิมจากศูนย์โตโยต้ามาให้ด้วยนะคะ ทุกบานเลยลูกค้าจ๋าทางออกฉุกเฉินก็มีมาให้พร้อม ตัวยางเปลี่ยนมาให้ทั้ง 4 เส้น สภาพโดยรวมนะคะ ด้านข้างด้านหน้าสวยงาม เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันบ้าง ตัวนี้ในส่วนของตัวด้านหลังของตัวน้องนะคะ ก็ยังคงสภาพสวยเดิมนะคะ ด้านหลังตัวนี้ในส่วนของตัวไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกต่างๆ ก็สามารถใช้งานได้ปกตินะ ตัวนี้จะมีขนาดกรอบไฟที่ใหญ่กว่ารุ่นก่อนหน้านี้นะคะ ตัวนี้ก็จะออกแบบใหม่หมดเลยนะ เปลี่ยนโฉมใหม่จากรุ่นก่อนหน้านี้นะคะนี่ สภาพสวยทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะคะ ในส่วนของตัวโคมไฟด้านหลัง ในส่วนของตัวสติกเกอร์นะคะ อักษรโครเมียม Commuter ต่างๆนะคะ ก็ยังมีมาให้ครบโลโก้อยู่จุดกลางของตัวรถนะ ตัวจับเปิดปิดก็จะเป็นโครเมียม ด้านหลังก็จะมีในส่วนของตัวปัดกระจกด้านหลัง มีไฟด้านหลังมาให้ด้วยนะคะ กระจกมองหลังนะก็ยังคงสภาพสวย เดี๋ยวเราเข้าไปชมรายละเอียดด้านในของตัวรถกันนิดนึง นี่ตัวนี้ต้องขอบอกเลยว่าสภาพโดยรวมนะคะตัวน้องสวยงามมากๆนะคะ ตัวเบาะมีขนาดใหญ่นะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเราให้ถังดับเพลิงไปด้วยนะคะ ระบบ safety ระบบความปลอดภัยเรามีมาให้แบบทุกคัน เดี๋ยวมาดูความเดิมๆของตัวน้องกันนิดนึงนะคะ ตัวน็อตสวยเดิมค่ะลูกค้า ไม่มีรอยถอดรอยเปลี่ยนหรือว่ารอยแกะมาแต่อย่างใดนะคะ ตัวน้องไม่ได้ทำความสะอาด อาจจะมีรอยเลอะบ้างนะคะ ลูกค้าจ๋า แต่ตัวน็อตต่างๆ สวยเดิมนะคะ ตัวโช้คต่างๆ ก็สามารถรองรับน้ำหนักได้ 3-4 กิโล เม็ดอาร์คกลมสวย น็อตสวยเดิมนะคะ ด้านหลังตรงนี้ก็เช่นเดียวกัน ตัวนี้ก็จะมีประแจแม่แรงด้านหลังมาให้เรียบร้อยแล้ว ในส่วนของตัวด้านหลังก็จะมีพื้นที่ใช้สอยสำหรับวางเก็บสัมภาระกระเป๋าเดินทางของคุณลูกค้าได้อีกเยอะเลยนะคะสำหรับตัวด้านหลังตรงนี้ ฝ้าด้านบนต่างๆนะคะ ก็ยังคงสภาพสวยเดิม ตัวนี้มีม่านบังแดดมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ เดี๋ยวแป๊บจะทำความสะอาดนะคะ สปาน้องอีกหนึ่งครั้งนะคะ ตัวนี้บอกได้เลยว่าสวยงาม เปิดปิดใช้งานได้ง่ายนะคะ ตัวนี้ก็จะมีตัวดึงมาให้ด้วยนะคะสำหรับผู้หญิงตัวเล็กด้านหลังเรานะคะ ก็สามารถเปิดปิดใช้งานได้ง่ายเลยเดี๋ยวแป๊บพามาชมด้านข้างของตัวน้องนะคะ ต้องขอบอกเลยว่าสวยงามทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะคะ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่ม รถเดิมๆก็สวยอยู่แล้วลูกค้าจ๋านี่ จากศูนย์โตโยต้ามาให้แบบทุกบานนะคะ ในส่วนของตัวกระจกลูกค้าจ๋าทางออกฉุกเฉินมีมาให้พร้อม เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของด้านในของตัวรถตัวนี้นะคะ ก็จะมีในส่วนของตัวกระจกเดิมจากศูนย์โตโยต้ามีสัญญาณกันขโมยมาให้นะ ตัวกระจกด้านในจะมี 2 ชั้นนะคะด้านบนกับด้านล่างนะคะ เพื่อมองเห็นได้ง่ายมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวมาดูความเดิมของตัวรถอีกนิดนึง ตัวน้องยังไม่ได้สปาอย่างที่แป๊บบอกนะคะ ม่านบังแดดมีมาให้ กระจกปรับไฟฟ้ากระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะคะ สภาพยังคงสวยเดิมๆเลยตัวนี้เดี๋ยวมาดูด้านในนะคะ ตัวน้องมาพร้อมกับตัวเบาะหนังนะคะ สวยๆเลยลูกค้าจ๋าเดี๋ยวแป๊บให้ชมในส่วนของตัวเม็ดอาร์คกันก่อนเลย ให้ดูถึงความเดิมลูกค้าที่ดูผ่านคลิปน้องแป๊บมาสามารถประกอบการตัดสินใจเลือกซื้อรถได้เลยนะคะ เม็ดอาร์คกลมสวย หัวน็อตเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยถอดรอยเปลี่ยนหรือว่ารอยแกะมาแต่อย่างใดเลยสำหรับคันนี้คอนโทรลด้านหน้ารูปแบบใหม่หมดเลยพวงมาลัยมี SRS Airbag คู่หน้า หน้าจอระบบทัชสกรีนนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ ฟังก์ชันวิทยุเครื่องเล่นต่างๆ ใช้งานได้ปกติ ตัวเบาะคู่หน้าและเบาะเสริมนะคะ ก็มีมาให้สภาพสวยๆ ฝ้าด้านบนตัวม่านบังแดดนะคะ ตัวไฟต่างๆ ก็มีมาให้พร้อมเลย เดี๋ยวแป๊บพามาชมรายละเอียดนะคะ ตัวห้องเครื่องกันก่อนเลยลูกค้าจ๋า รุ่นนี้ห้องเครื่องนะคะ ก็จะอยู่ด้านหน้าของตัวรถมาให้แล้วนะคะ เพราะว่าตัวใหม่นะคะ ถ้าเป็นรุ่นก่อนหน้านี้ก็จะอยู่ฝั่งซ้ายนะคะ เบาะผู้โดยสารด้านหน้า เดี๋ยวไปชมห้องเครื่องกันต่อเลยจ้า เดี๋ยวมาชมในรายละเอียดห้องเครื่องกันต่อเลยลูกค้าจ๋าสำหรับคันนี้เป็นเครื่องยนต์เดิมๆนะคะ ตัวรถไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มลูกค้าจ๋านี่ เป็นเครื่องยนต์ D4D นะคะ เครื่องยนต์ 2008 เครื่องยนต์ดีเซล สภาพห้องเครื่องต้องขอบอกเลยว่า นี่ขนาดไม่ได้ทำความสะอาดนะ ห้องเครื่องยังใหม่กริบเลยลูกค้าจ๋า ตัวนี้เป็นโมเดลปี 2020 นะคะ รหัสเครื่องยนต์ 1GDFTV นะคะ ตัวนี้สามารถตรวจสอบแผ่นเพลทได้ ให้ดูถึงความเดิมนะคะ สภาพในส่วนของด้านหน้าคานหน้านะคะ สวยเดิม ตัวน็อตไม่มีร่องรอยการขยับขับเคลื่อนเลย เดี๋ยวให้อยู่ในส่วนของฝั่งซ้ายของตัวรถก่อน น็อตด้านล่างนะคะน็อตฝากระโปรงก็ยังสวยเดิมคมชัดนะคะ ไม่มีร่องรอยการขันการแกะนะคะ ในส่วนของตัวน็อตด้านบนก็เช่นเดียวกันมอกตรวจเช็คได้นะคะ ในส่วนของตัวสติกเกอร์ต่างๆ ก็มีมาให้ครบ ในส่วนของตัวตราปั๊มจากศูนย์โตโยต้าก็มีมาให้เรียบร้อยนะคะ ฝั่งขวาก็เช่นเดียวกัน ตัวน็อตยังคงอยู่สภาพเดิมๆจากโรงงานนะคะ ตัวนี้บอกได้เลยว่าตัวน้องสภาพห้องเครื่องตัวรถนะคะ เจ้าของเดิมใช้งานมาดีมากๆนะ ซีลเดิมจากศูนย์โตโยต้ามีมาให้ก่อนออกรถมีการแป๊บมีการตรวจเช็คตัวรถนะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวมาให้ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ แล้วก็เช็คในส่วนของตัวหม้อแบตเตอรี่มาให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ก่อนออกรถลูกค้าสามารถมั่นใจได้เลย รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์สูงสุด 2 ปีนะคะ ใครสนใจคันนี้ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันแป๊บมาได้เลยแป๊บมาย้ำสเปคกันอีกครั้งนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคุณลูกค้าคนใดที่สนใจกำลังมองหานะคะ รถตู้หน้ายาวเกียร์ออโต้เบาะหนัง VIP 3 แถมแป๊บก็จัดมาให้แล้วนะ ใครที่ดูคลิปนี้มาสนใจแป๊บจัดโปรโมชั่นพิเศษมาได้เลยนะคะเดี๋ยวแป๊บมาย้ำสเปคกันอีกครั้งตัวนี้เป็น Toyota Commuter เครื่อง 2.8 GL ปี 2020 นะคะ ในราคาค่าตัวน้อง 1,209,000 บาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจคันนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามแป๊บมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0611786999 ผ่อนค่างวดอยู่เพียงแค่ 20,000 นิดๆเท่านั้น สนใจคันนี้จัดไฟแนนซ์ป้ายขาวป้ายฟ้าป้ายเหลืองได้ สนใจดูคลิปนี้มาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ให้แป๊บด้วยนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจน้องแป๊บเสรีไทยรถสวยค่ะ บ๊ายบาย